รถถัง Thunderstrike Leviathan X คือหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมยานเกราะแห่งปี 2026 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคอนาคตอย่างแท้จริง ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังอำนาจที่รุนแรง ระบบป้องกันอัจฉริยะและดีไซน์ที่ดูล้ำยุคทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยในสนามรบ มันไม่ได้เป็นเพียงยานเกราะทั่วไป แต่เป็นการยกระดับนิยามของคำว่า รถถัง ไปอีกขั้น Thunderstrike Leviathan X มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเทอร์ไบน์ที่สามารถสร้างแรงม้าจำนวนมหาศาลได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดเชื้อเพลิง รองรับภารกิจระยะไกลในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนระอุ ป่าที่เต็มไปด้วยโคลนหรือภูเขาที่ขรุขระระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นแม้ในพื้นที่อันตราย จุดเด่นอีกอย่างคือเกราะนาโนคอมโพสิตระดับ 9 ที่สามารถต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธและอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวรถ ระบบ AI ที่ติดตั้งภายในสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของข้าศึกแบบเรียลไทม์และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การป้องกันได้ตามสถานการณ์ ภายในห้องควบคุมของ Thunderstrike Leviathan X ได้รับการออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบ มีจอแสดงผอพึ่งลอลิง 360 องศาพร้อมเทคโนโลยีภาพเสมือนจริงที่ช่วยให้ผู้ควบคุมมีทัศนวิสัยที่เหนือชั้น ระบบสั่งการด้วยเสียงและการสัมผัสช่วยให้สามารถควบคุมได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบ ในด้านอาวุธ Thunderstrike Leviathan X ได้ติดตั้งปืนใหญ่พลังแม่เหล็กความเร็วสูง ที่สามารถยิงกระสุนทะลวงเกราะด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมด้วยป้อมปืนเลเซอร์ที่ควบคุมด้วย AI สำหรับการต่อต้านโดรนและเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กที่สามารถออกบินสอดแนมและวิเคราะห์พื้นที่ล่วงหน้าได้ในระยะไกล ความสามารถในการเชื่อมต่อของรถถังคันนี้ก็ไม่ธรรมดา มันสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับยูนิตอื่นๆ ผ่านเครือข่ายแบบเรียลไทม์ทำให้การวางแผนทางยุทธวิธีเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ Thunderstrike Leviathan X ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลในกรณีที่ต้องปฏิบัติการในพื้นที่อันตรายสูง หรือหากผู้ควบคุมได้รับบาดเจ็บ ระบบจะเข้าสู่โหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติทันที ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่ารถถังทั่วไป น้ำหนักที่มากกว่า 70 ตัน และความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ Thunderstrike Leviathan X กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่สามารถจู่โจมและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกัน การบำรุงรักษาก็เป็นสิ่งที่ถูกออกแบบมาให้สะดวกและรวดเร็วด้วยระบบตรวจสอบสถานะอัตโนมัติและการแจ้งเตือนอัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชันมือถือ เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบความพร้อมใช้งานและซ่อมแซมเบื้องต้นได้อย่างง่ายดายภายในเวลาไม่นาน ในภาพรวม Thunderstrike Leviathan X ไม่ใช่แค่เพียงรถถังธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือสงครามแห่งอนาคตที่รวมเอาความล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและความฉลาดไว้อย่างลงตัวสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหาร รถถังคันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง Full Gass เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถถังรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยียุทธศาสตร์ล้ำอนาคต ที่เรานำเสนอแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า